สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่อน intro นะครับ เพลง เรวัตตะฮักนะลีลาวดีนะครับ เป็นเพลงคู่นะครับ เป็นเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้นะครับผม เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ C major นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับก่อนเล่นนะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันช้าๆนะครับทีละโน้ตนะครับ โน้ตแรกนะครับผมจะเล่นที่สาย2นะครับที่ช่อง5นะครับ ดีดปิกปิกไป3ครั้งนะครับ เล่นจริงก็จะเป็น นะครับ 3ทีนะครับ ดีดลงขึ้นสลับนะครับลงขึ้นลงนะครับ3ครั้ง ต่อไปนะครับ Hammer on จากช่อง5มาช่อง8นะครับ สาย2นะครับเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น ต่อไปนะครับ เล่นที่สาย1ครับช่อง5 Hammer on มา8นะครับ รวมกันนะครับทั้งหมดนะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปครับกลับมาที่ช่อง5สาย1แล้วก็รัวปิกมือขวานะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดก็จะได้ นะครับท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สาย2ครับช่อง8แล้วก็สาย1ช่อง5 Hammer on มา8นะครับก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะครับ Hammer on จาก5มา8สาย1แล้วก็เกี่ยวจาก8มา5 Pull off ก็จะเป็น Hammer on กับ Pull off นะครับรวมกันก็จะได้เสียงแบบนี้ นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เล่นที่สาย2ครับช่อง8แล้วก็6แล้วก็5 hammer on มา6สาย2ครับ แล้วก็เกี่ยว pull off มา5เหมือนเดิม นะครับก็จะเป็น แล้วก็ ต่อไปนะครับเล่นที่สาย3ครับ ช่อง7นะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เล่นที่สาย4ครับที่ช่อง5นะครับ แล้วก็ hammer on มา7นะครับ จาก5นะครับจากช่อง5มา7สาย4ดีด1ครั้งก่อนนะครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งพร้อมกับ hammer on มา7นะครับก็จะได้แบบนี้ ต่อไปครับลงมาเล่นสาย3ช่อง5เหมือนกัน ดีด1ครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ดีดอีกครั้งพร้อมกับ hammer on มา7เหมือนกันเลย นะครับเหมือนกันเลยนะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะครับ ลงมาสาย2ครับ ช่อง5ครับ hammer on มา8นะครับเล่นรวมกันนะครับเราก็จะได้ นะครับ ต่อไปนะครับ กลับมาที่ช่อง5เหมือนเดิมครับ สาย2นะครับแล้วก็รัวปิกมือขวา นะครับก็จะเป็น นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สาย2ครับที่ช่อง8แล้วก็สาย1ช่อง5แล้วก็2ช่อง8แล้วก็5แล้วก็ สาย3ช่อง7นะครับก็จะเป็น นะครับท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สาย3ช่อง5 Hammer on มา7แล้วก็เกี่ยว กลับไปที่ช่อง5เหมือนเดิม pull off นะครับ Hammer on แล้วก็ pull off นะครับ ต่อไปนะครับขึ้นมาที่สาย4นะครับช่องที่7นะครับ แล้วก็สาย3ช่องที่5ช้าๆนะครับ ก็จะเป็น Hammer on Pull off นะครับถึงตรงนี้นะครับ นะครับท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สาย4ครับช่องที่5 Hammer on มา7นะครับ นะครับ แล้วก็จบที่สาย3ครับช่องที่5รัวปิก นะครับ นะครับ ก็จบท่อน intro นะครับ สำหรับ เพลงนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆครั้งต่อไปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้สอนเกี่ยวกับเพลงอะไรนะครับหรือว่าทำเนื้อหา เกี่ยวกับอะไรนะครับคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับผมจะมีอะไรดีๆมาฝากเราติดตามกันนะครับ คลิปนี้ขอทิ้งไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ